สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองครับ FORD มาแล้ว FORD คันนี้ที่บอกว่ามือเดียวป้ายแดงครับ ที่เคยมีประเด็นกันพักนึงเพราะว่าหลาย ๆ คนเขาก็ไม่เชื่อว่าเป็นมือเดียวป้ายแดงกระทั่งตัวผมนะครับ ได้ไปศึกษาข้อมูลแล้วแล้วก็ได้รู้นะครับว่ามันเป็นมือเดียวป้ายแดงจริง ๆ นะครับคันนี้ เคยตั้งไว้สิบสามเก้านะครับ ยางมันรั่วเนี่ยเพิ่งปะวันนี้เลย ขายเอามันเลยวันนี้ขอราคานี้ไม่ลดเลยนะหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับแสนสองเก้านะครับรถตัวเปล่า เล่มทะเบียนมีนะครับ ภาษีไม่ขาดด้วยนะครับ เจ้าของเขาต่อไว้นะครับ ซึ่งเจ้าของตัวจริงคือเขาไปแล้วลูกเขาต่อทะเบียนไว้นะครับ แสนสองเก้ามา เดี๋ยวผมพาดู นะครับ รถคันนี้เป็นรถตัวเปล่า อดีตเมื่อก่อนเคยติดสีนะครับ เคยติดสีข้าวโพดนะฮะ หลังๆมายุคสมัยเปลี่ยนไป ทำให้สีข้าวโพดเนี่ยได้จางหายไปนะครับ ผมมาขายราคาเล้าๆเบาๆแสนสองเก้านะครับ มาดูรถมาลองขับได้ที่ร้านนะครับตำบลลำนารายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ร้านตั้งอยู่นะครับตำบลลำนารายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี พิมพ์เบอร์โทรได้เลยนะครับนุรถไถมือสองครับศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามนะครับสถานที่นี่คือพิมพ์เข้ามาได้เลยนุรถไถมือสองขึ้นแน่นอนนะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามครับ แสนสองเก้าขายเอามันนะฮะผมบอกเลย เครื่องสตาร์ทบึ้มเดียวติดนะฮะ เบิ้ลให้หน่อยดูควัน เครื่องไม่มีไอเลยนะ ถือให้หน่อยถือให้หน่อย ไม่มีไอ เดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง เครื่องดี เครื่องดีน้ำดีนะครับ ใช้งานได้หมดอ่ะ เอาไปเบาๆ แสนสองเก้าผมบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ลดนะถ้ามาแล้วแบบว่า เผื่อผมไม่ลดเนี่ยผมไม่ลด ขายเอามันจริงๆเพราะผมเคยตั้งไว้แสนสามเก้าเนี่ยผมลดมาเป็นหมื่นละ แสนสองเก้าตัวเปล่านะครับใครที่หาไปติดคีบนะครับหรือเอาไปติดตรงติดตักนะครับมาได้เลยแสนสองเก้านะครับลำนารายณ์ชัยบาดาลลพบุรี ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามครับนุรถไถมือสอง สภาพโดยรวมก็เนี่ยประมาณนี้นะครับยางหน้า ยางหน้าอ่า ไม่ได้ละ เนี่ยกระทุงกระทะกระทะหน้า นะครับ รถเนี่ยเป็นรถ อ่า เครื่อง ดี สอง ปั๊มเนี่ยเพิ่งเช็คมา เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดู อ่ามันจะมีเขียนหลังปั๊มอะ ตรงไหนวะเดี๋ยวผมหาก่อน โอ้ย มันติดมาแบต เห็นไหมเห็นไหม โอ้มองยากว่ะ เออต้องต้องแม่งเฮ้ย เกียร์ ดี หนึ่ง นะครับไอ้เครื่อง ดี หนึ่ง เครื่อง ดี หนึ่ง เกียร์ ดี สอง นะครับ ท้าย เป็น ดี สอง นะครับ ใครที่หาใช้งานอยู่นะฮะ ที เจ็ด เจ็ด ที สาม หางเหิงยกขึ้นได้นะครับ ใช้งานได้ยกผ่านอะไรเนี่ยปกติเลยนะครับ ลองเข้ามาดูก่อน ลองเข้ามาดูมาลองขับก่อนนะครับรถใช้งานได้ปกติ ยังไงก็โทรมาก่อนนะครับก่อนออกจากบ้านนะเผื่อบางคนเขาบางคนก็มีเคสที่ลูกค้าเคยมาดูนะครับแล้ว ไม่ได้โทรหาผม แล้วรถไปก่อนอย่างเงี้ยก็เสียเวลานะครับอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับโทรหาผมก่อนก็ได้ มาดูรถได้เลยไม่ต้องสุ่มมานะครับหลายๆคนสุ่มมา แล้วผมขายไปก่อนนะ อ่ะโอเคฝากไว้ด้วยนุรถไถมือสองนะครับ ยังไงก็มาลองกันได้นะครับรถมีตัวตนจริงๆมีของจริงนะครับราคานี้ ราคามิจฉาชีพผมบอกไว้เลยนะครับ รถราคาเบาๆแบบนี้มีมาเรื่อยๆอยู่นะครับก็ยังไงก็กดติดตามผมไปนิดนึง มีถูกๆอีกผมเดี๋ยวเอามาลงให้อีกนะครับคันนี้ขายเอามันก่อน ไปลาไปก่อนสวัสดีครับ